Hi Hi สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วย วันนี้อยู่กับผมเอง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวในการเอาชีวิตรอดในโลกของMinecraft online กันนะ ซึ่งที่ผมมาลงคลิปแบบตัดต่อครั้งแรกหรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะเป็นครั้งแรกของผมก็ได้ ที่ผมใช้เสียงไม้พูด เอาล่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวการผจญภัยในโลก Minecraft online กันนะ ไอ้ Minecraft online เนี่ยนรกมากเลย ขอบอกให้ เอาล่ะ มาเล่ากันเลย โอเค เริ่มมาก็จะเห็นผมกับไอ้ต้นกล้าเพื่อนรักผมกำลังช่วยกันขุดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันกูทำอะไร แต่ช่างมันก็คือต้นกล้าจะสร้างบ้านแล้วครับหลังจากนั้นผมก็ออกมาข้างนอกครับ เพื่อมาตามหามิกซิล่าครับแล้วโดนระเบิดตายไม่ตายโง่แล้วจากนั้นก็โดนลุมสกรรมด้วย monster มากมายนะ ก็ให้พามาเล่าไปนะ ดูสิ ดู ผมใช้อีเตอร์เนี่ยนะฆ่าซอมบี้ตัวผมนี่มันโคตรเก่งจริงเลย ไม่ได้เก่งอะไรหรอกก็แค่เด็กมาล้นนะก็เลยต้องหนีไป อะไรวะเนี่ย นี่เรามาตัดต่อหรือมาดูตัวเองโดนกระทืบเนี่ยตายละ จากนั้นนะผมก็พยายามที่จะไปหาไอ้ต้นกล้า แต่ก่อนไปหาต้นกล้าผมต้องเตรียมอาวุธเตรียมอุปกรณ์ป้องกันตัวสักก่อนนะ ไม่งั้นก็จะโดนมันลุมสกรรมเหมือนเดิมจากนั้นก็มีซอมบี้มากวนใจผมก็โดนตาย อะไรวะเนี่ย ก็ฆ่าซอมบี้อะไรบาบาบาอะไรไม่รู้มัน โอ้ลำบาก โอ้โอ้โอ้เห็นตัวเองนี่มันลำบากจริงๆเลยได้ดาบมาแล้วหนึ่งอัน ว้าวยอดเลย นั้นให้ดูภาพไปด้วยกัน นั้นก็จะเห็นได้ว่าผมนั้นกำลังดูไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นแผ่นศิลาที่เอาไว้ทำการใส่ลายชุดเกราะนะ ก็คือผมสนใจมันนั่นแหละ นั่นแหละ จากนั้นพอผมเข้าอุปกรณ์เสร็จ ผมก็ทำการรีบมุ่งตรงไปที่ถ้ำที่ไอ้ต้นกล้ามันอยู่เลย นั่นแหละนะ ไปไปต่อไปก็เจอหมาตัวหนึ่งครับ เรียกว่าหมาฟอร์ดแล้วกัน แต่มันไม่มาหรอกใช่ไหมผมไม่ได้จับไง นั้นก็หาทางขึ้นไปต่อเพื่อไปหาไอ้ต้นกล้านะ ทางโคตรลำบากเลย หลังจากนั้นพอผมขึ้นมาถึงแล้ว ผมก็เจอต้นกล้าครับกำลังขุดเหมือง เอ้ยไม่ใช่ขุดทางนั่นแหละ และจากนั้นผมก็เหมือนจะเห็นชื่อมิกซิล่านะ แต่ผมก็เอะใจอยู่จะไปดีไหม หรือว่าปล่อยมิกซิล่าไป ก็คือผมน่าจะแบบว่า ไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่นะ แต่ ใจจริงผมก็อยากไปหาเพื่อนผมแล้วกัน แต่ มันว้ามาเลย จากนั้นนะผมก็ บอกกับเพื่อนว่า เอ้ยบอกกับเพื่อนว่าไอ้ต้นกล้าแหละมันมี คือมันอะ skin มันใช่ไหมผมจำได้ว่า skin มันไม่ใช่แบบนี้ หรือว่าแบบนี้วะ ไม่รู้อาจจะจำไม่ได้แหละ แต่ผมจำได้คือ skin มันไม่ใช่แบบนี้ แล้วผมก็คุยกับบิซิล่า คุยว่าสวัสดีเพื่อน แล้วก็คุยบาบาบาอะไรกันไม่รู้จากนั้นก็น่าจะ มาคุยเล่นกัน แล้วก็พูดคุยกัน แต่ผมจำไม่ได้ว่าพูดอะไรเพราะว่า ไอคลิปวิดีโอเนี่ยมันไม่มีเสียง ฉะนั้นต้องมานั่งพากย์เอง โอเค เห็นใจผมหน่อยนะ โอเค จากนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าผมนั้นแบบว่า คือไอ้ต้นกล้ามันบอกว่าไอ้ตรงถ้ำที่ผมขุดไปเมื่อกี้มันจะมีถ้ำอยู่นะ ซึ่งผมก็สงสัยแล้วก็อยากไปดูมาก ก็น่าจะเคยเห็นแล้วแหละว่า ผมเจออะไรนะ ไม่รู้ดิ ก็เคยเห็นแล้วแหละ จากนั้นพอขุดไปสักพักผมรู้สึกว่ามันมืดมาก แต่มิซิล่านั้นวิ่งไปเลย คือวิ่งฝ่าไปเลยแบบงงๆน่าจะเห็นมอนหรือว่าแปลกๆนะ จากนั้นผมก็เจอมอนมหาศาลแล้วผมก็วิ่งเข้ามาแบบไม่ทันรู้ตัว โอ้ ตายเลย นั้นผมก็คุยกับมิกว่า ไอ้มอนที่บ้านแล้วนะมันเยอะไปเปล่า แต่ผมไม่รู้นะมิกซิล่าเราไปได้ไงเลยตายไปแล้ว คือน่าจะขุดทันหรือว่า เอ๊ะขุดทันเหรอวะ ทำไมกูตาย ก็ ตายดีอะ ไม่ว่าจะรอดแค่เอ้ย เอาเป็นว่ามิกซิล่ามันรอดมาได้ แต่ก็โดนแม่มดบ้ายาใส่ตายฮ่าฮ่าแล้วก็ creeper ระเบิด แต่มัน bug นะ จากนั้นนะผมก็พยายามขึ้นไปในบ้าน แต่ไอ้มิกซิล่ามันปรับให้พวกเรานั้นสามารถ TP ได้แล้ว ซึ่งก็ดีมากๆเลยสำหรับการ เดินทางหรือว่า TP หาเพื่อนนะ โอเค จากนั้นนะผมก็ไปคุยกับต้นกล้าอะไรไม่รู้ แล้วก็บอกว่า พวกเราจะไปไหนกันดี คือจะสร้างบ้านตรงนี้ใช่ไหม คือก็น่าจะมีคนบอกว่านั่นแหละ สร้างบ้านตรงนี้หรือเปล่า จากนั้นผมก็ลงไปหาถ้ำลงไปในเมืองครับเพื่อไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นั้นก็เจอไอ้พวกฝูงซอมบี้ฝูงเก่าหรือว่าฝูงใหม่ไม่รู้ แต่ ผมแค้นอ่ะ ผมฆ่าหมดอ่ะ นั้นก็เจอแม่มดครับ ไม่รู้คือแม่มดที่ฆ่ามิกหรือเปล่านะ แต่ก็โดนซอมบี้ฆ่าตายดี เออทำไมกากมาเรา หลังจากนั้นนะพวกผมก็ได้ออกเดินทางไปนะ ก็น่าจะเห็นได้ว่าผมไม่ได้ออกเดินทางหรอก พูดผิด คือออกมาเดินสำรวจรอบๆไปแหละ จากนั้นเนี่ยผมก็ได้มามองมิกซิล่าเพราะว่า มิกซิล่ามันหลุดนะครับ คือมิกอะหลุดเว้ย แล้วผมก็ ไม่รู้ตอนนั้นผมไม่รู้อะแต่คือมันรู้ว่ามิกซิล่าหลุดแล้ว ผมก็ไม่รู้ไงคือตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่ามิกหลุดแต่ก็เพิ่งมารู้ว่าตอนที่มันเพิ่งเข้าเซิร์ฟคือเพิ่งเข้ามาแหละ เพิ่งหายจากการหลุด และก็ผมก็เจอกับไอ้ portal ร้างนั่นแหละก็คือผมเป็นในพวกกับ พวกบูซาอะไรพวกนั้น ไม่รู้ว่าตายแล้วอะตายแล้วเนี่ย นั้นก็ เราก็ไปเก็บของตรง portal นะ จะเห็นได้ว่าผมพากไม่ได้เรื่องอะไรเลย <laughs> ไม่มีสาระอย่าฟังเลย ก็คือผมเพิ่งพากครั้งแรกก็จะแบบเบลอๆฟังไม่รู้เรื่องหน่อยก็ใช่ไง ผมพากครั้งแรกอะไม่มีประสบการณ์อะเดี๋ยวก็มีเองแหละอาจจะเห็นผมพากได้ดีขึ้น แบบนั้นโอเค ไป หลังจากนั้นนะผมก็รู้สึกเกิดอาการเบื่อๆขึ้นมานะ หลังจากนั้นก็ คือมิกเป็นอะไรไม่รู้ตีผมมานะ แล้วก็ฆ่าผมเฉยเลย แต่ผมจำไม่ได้ผมพูดอะไรไป แล้วก็ เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะชอบฆ่าผมอ่ะสงสัย ผม คือตัวละครผมมัน เป็นมันมาจากเรื่องตัวการ์ตูนนะ ใช่ครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้มิกเป็นอะไรนะ ก็คือไอ้ก้ากับมิกอะเป็นอะไรไม่รู้เว้ยรู้ว่าฆ่าผมมาลงโดนลุมกระตืบอะ ก็อาจจะเห็นภาพว่าผมไปต่อยมันนะคือไม่ตั้งใจต่อยแหละแล้วก็มันก็ฆ่าผมเลยอ้าว ไอ้เนี่ย นั้นเนี่ยผมก็ได้เจอถ้ำนะ ก็จะเห็นรูนิดหน่อย คือผมแบบมองไม่เห็นนะ และตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าคือเป็นถ้ำใหญ่หรือถ้ำเล็ก อาจจะเป็นถ้ำเก๊หรือถ้ำแท้ก็ได้ ในใจผมนั้นถ้ำอะไรก็ได้เถอะ ผมต้องการเหล็ก เพราะว่า ตอนนี้ผมเล่นมาเหล็กไม่ค่อยมีเลย แต่ละคนแบบร่อยหรอมากเหล็กอะ ก็คือเหล็กไม่ค่อยมีแหละนะ โอเค ไปก็จะเห็นผมว่าผมกำลังจะสู้กับ monster ซึ่งการสู้กับผมนั้นก็อาจจะดูแบบว่าน่าเกลียดนิดหน่อยคือ Minecraft ในมือถือมันก็จะอาจไม่ลื่นไหลเท่าคอมนะ ก็จะเข้าใจอยู่อะมือถือมัน <laughs> เล่นยากอะนะ จากนั้นมิกซิล่าก็ออกจากการโทรใน การโทรในกลุ่มเราก็ออกไปเอา แอปถ่ายคลิปของ มิกอะนะแล้วก็เข้ามาแล้ว แล้วก็ เข้าสู่มิกซิล่าโหมดเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ละ จากนั้นนะผมก็เข้าไปในถ้ำซึ่งก็เห็นว่าถ้ำมันโคตรลึกแต่ถ้ำนี้มันก็ไม่มีบทบาทอะไรหรอกนอกจากว่า ผมจะไปเจอหมู่บ้านนะไม่มีอะไรหรอกก็แค่เป็นแค่แบบ ผมแค่บอกเฉยจากนั้นก็ออกมาเจอมิกซิล่ามิกซิล่าก็ฆ่าซอมบี้โชว์ระดับทอง จากนั้นผมก็คุยกับมิกซิล่าหน่อยแล้วจากนั้นก็เจอซอมบี้ครับมิกซิล่าโดนตบสองทีตายแล้วผมก็อึ้งมากว่าซอมบี้บ้านแกตบสองทีตาย จากนั้นก็ซอมบี้ก็โผล่มาเต็มเลยครับ ก็ผมไม่มีอะไรทำแล้วก็เดินเล่นไปมาเพื่อหลบกระสุน skeleton ที่กำลังจะยิงผมนะ ผมไม่อยากไปเกิดใหม่ผมก็เลยลนมากเลยรีบขึ้นไปข้างบนแล้วก็อุดทางแบบ ทำไมผมไม่ทำตอนที่เจอฝูงมหาเรือโหดซอมบี้ล้างโลกวะนะ ไม่รู้ดิ ตอนนั้นผมทำเพื่อคอนเทนต์อะโอเค ผมไม่ได้ระวังอะไรเลยนะ คือ ผมไม่ระวัง แล้วก็โดนซอมบี้ตีตูดข้างหลังเลย แล้วผมก็จะโกนลั่นกลางโพว่า เฮ้ย ซอมบี้อัดตูดก็ ไม่มีแล้วครับ คือซอมบี้มันอัดตูดผม หมายถึงซอมบี้มันตีหลังผมอะโอเค แล้วผมก็ตะเกียกตะกายเพื่อกลับไปนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบอัปเดต 1.20 เท่าไหร่ คือตรงการไล่บาร์เอ้ย การไล่บาร์คือไม่การว่ายน้ำนั่นแหละ คือการว่ายน้ำอะ มันดูยากขึ้นนะ อือฮึนั่นแหละมันดูว่ายยากขึ้นอะ คือผมอยากบ่นตรงนี้นึงอะคือเขาปรับให้มันยากขึ้นอะ คือการว่ายน้ำมันโคตรลำบากเลยเว้ย มันต้องกดไอตัวแบบขึ้นขึ้นลงลงตลอด แล้วคือกดตรงเดิมมันไม่ได้แล้วเว้ย นั่นแหละ จากนั้นผมก็กลับมาที่เดิมเพราะโดนแมงมุมกัดตายจากนั้นผมก็ไปดูบ้านของผมที่กำลังจะไปได้ดีเลย คือไอ้ฉากนี้มันเป็นฉากที่ผมไปกวนตีนต้นกาแล้วก็โดนตบเลย เฮ้ยเฮ้ยลุงกระทืบกู ผมเกลียดฉากนี้ คือตอนนั้นน่ะ ผมแบบไม่ไหวไงก็เลยโกงตูดเมื่อกี้ไงโกงตูดใส่เลยแต่ พวกเขาไม่รู้ว่าท่านั้นคือท่าอะไรอาจจะรู้ก็ได้ ผมก็น่าจะนั่นแหละ นั้นน่ะ ผมกับมิกก็ออกมาดูดาวกันสักหน่อยแล้วผมก็จะเกิดอาการจะฆ่ามิกแต่ก็ฆ่าไม่ได้ เพราะว่า ไอ้เหี้ย ฆ่าไม่ได้โว้ย เอ้ย เอ้ยจะฆ่าให้ได้เลยมิก แล้วก็เจอ skeleton 2ตัวครับ ผมก็ต้องวิ่งก่อน แล้วมิกก็หลุดครับ ซึ่ง skeleton ครับ มันไม่โจมตีมิกเพราะมิกมันไม่ คือร่างวิญญาณของมันก็คือการหลุดเซิร์ฟไปแหละ คือผมจะอธิบายง่ายคือ มันหลุดใช่ไหม และตัวละครมันอ่ะ มันไม่มีตัวตนเว้ย การหลุดอ่ะ มันทำให้ตัวเราหลุดไปเลยเว้ย ทำให้ skeleton ไม่โจมตีมัน หรือว่าเป็นไปไม่ได้วะ ที่มันจะไม่โจมตีมัน แต่ก็ skeleton ไม่โจมตีมัน โจมตีแต่ผม ไม่ใช่ผมอุดบล็อกแล้วไม่โจมตีผมอยู่เลย พอมิกมา มิกก็หนีครับ เลยไม่ได้รับการโจมตี เลยผมก็ตายแหละ ก็เริ่มเป็นการออกสำรวจกันเลย หลังจากนั้นเนี่ยผมกับมิกก็ได้มาถึงฝั่งแล้ว จากนั้นต้นกล้าก็ TP มาครับ ต้นกล้าก็ skin เปลี่ยนอีกแล้ว ผมก็สงสัยหนักมากว่า skin เปลี่ยนอีกแล้วเหรอวะ นะครับ ต้นกล้ากับมิกก็ได้ทำการไปฆ่าแกะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก จากนั้นผมก็พยายามปีนขึ้นไปนะครับ แต่ฉากนี้เป็นฉากที่ผมสงสัยเพื่อนผมมากที่สุดคืออะไรวะ ตีผมทำไม ไอ้กล้ามันคลั่งอะไรวะ อยู่ก็ตีผมเฉยเลย ผมไม่ได้พูดด่ามันนะ ไม่ได้ทำอะไรมันเลย ตอนนั้นจำได้นะ แล้วมันก็คลั่งจะตีผมให้ได้เลย คือผมก็แค่เดินมากับมิก น้อยใจเหรอ เปล่านะเว้ย ไม่ได้ทำอะไรเลย อย่านะเว้ย กลัวอะไรผมมาวะ แล้วก็ตามผมนั่นแหละครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพื่อนผมเป็นอะไรนะ แต่ก็ ถ้าเพื่อนผมดูคลิปนี้อยู่ ผมฝากว่าเป็นอะไรของแกเนี่ยฮะ แต่ก็โดนฆ่าครับ ไม่มีอะไรมากครับ ผมไม่ได้โกรธเคืองอะไรมาก แค่บอกว่าฆ่าทำไมวะ ไม่เข้าใจ ก็อาจจะเป็นการหยอกล้อหรือว่าเป็นการเคือง แค้น จะแค้นก็ได้ ไม่รู้สิ แค้นทำไมไม่รู้ ผมทำอะไรมันนะครับ มิกซี่แรกก็เกิดอาการหลุดอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่รู้จะหลุดอะไรแยะ ไม่สิ ตอนนั้นอะ ตอนก่อนหน้าเนี่ย ผมอะคุยกับตัวเองคนเดียวเลยเว้ย คือตอนเดินทาง มิกไม่คุยอะไรเลย หลังจากนั้นก็เพิ่งมาเปิดไมค์ตอนนี้ว่า แล้วก็บอกว่า คือมิกอะลืมเปิดไมค์ไป คุยกับตัวเองตั้งนาน <laughs> โคตรสุดยอดอะ นั้นต้นกล้ากลับมาอีกครั้ง ก็เห็นได้ว่าต้นกล้ากลายเป็นอเล็กแล้ว ผมก็กลัวครับ กลัวต้นกล้ามันจะฆ่าผม ซึ่งมิกก็อุบายบอกว่า คือเหมือนเราอะเลี้ยงหมาสองตัวเลย ก็จริงนะ เหมือนผมเป็นหมากัดกันอะ เออ แต่ไม่ใช่หมานะเว้ย แกแหละ แกเป็นแค่ลูกแกะ เฮ้ย ไม่ได้ด่านะ บอกเฉย แต่นะครับ มิกก็โชว์การเป็นทาซานครับ ผมก็โชว์ด้วย แล้วก็ตกครับ มา ไม่เจ็บเท่าไหร่ แต่นั้นก็โชว์การเป็นทาซานอีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะ ทาซานดีวะ แล้วก็เดินทางครับ ซึ่งฉากเนี้ยครับ ผมขอบอกเลยว่า คือเราเดินทางมาเพื่อข้ามครับ ข้ามไปเกาะ แล้วก็ไปอยู่ที่เดิมครับ เป็นจุดที่เราเดินทางมาเลย ก็อาจจะเห็นหรือเปล่า หรือผมไม่รู้ ผมไม่ได้ดูนะ ผมรีบข้าม รีบตัด เพราะว่าผมเหนื่อยแล้ว ก็คือผมสปอยบอกเลยว่า คือฉากเนี้ยจะเป็นฉากที่เราอะเดินย้อนกลับไป จากนั้นก็เจอต้นกล้าครับ ผมกลัวมาก ผมก็เลยวิ่งหนีไปเลย คือแบบลนอะ กลัว โดนฆ่าอีก ผมไม่อยากฆ่ามันนะ ผมก็หันไปก็เจอไอ้พวกนี้มันทิ้งผมไปแล้ว คือผมก็รู้สึกว่าทิ้งทำไมวะ ฮะ ทิ้งทำไม สะอาย และนั่นก็คือทั้งหมดในการเดินทางของผมนะ ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบนะสำหรับซีรีส์ Minecraft online นั้นไม่ใช่ซีรีส์คือไม่ใช่ก่อนหน้าไอคลิป ไอจงเข้าร่วมนะ ก็คือไอคลิปจงเข้าร่วมมันมาก่อนไอคลิปนี้เว้ยแต่ผมนั้น ขี้เกียจตัดต่อก็เลยลบคลิปนี้ไป ผมก็เลยไปกู้มันออกมานะโอเค บ๊ายบาย